อ่านะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ spot welding นะครับ ก็คือเครื่องเชื่อมจุดนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเทียบให้ดูนะสำหรับใครที่กำลังมองมองหาสำหรับงาน DIY งานซ่อม งานทำแบตเตอรี่ขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดู สอง ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับ เป็นตัวที่ผมซื้อตัวแรก ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีคนซื้อมานะครับ ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าเผื่อใครที่กำลังมองมองอยู่ในเรื่องของราคา คุ้มไหมกับงานประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ อ่านี่ก็ให้ดูนะนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้มี ห้า ระดับนะครับ ตัวนี้ก็มี ห้า ระดับนะตัวนี้ก็ชาร์จด้วย Type C นะครับนี่สายก็ค่อนข้างดูดีนะครับ ตัวนี้เคสตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เคสอลูมิเนียมส่วนสายก็จะมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ปลายสายเหมือนมีการใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้อันนี้แจ็คก็ตัวนี้ถอดได้นะ ถอดให้ดูหน่อย ตัวนี้ตัวนี้ถอดได้นะครับ ดึงออกเลย อ่า ตัวนี้เป็นงานทองเหลืองนะ ซึ่งก็จะทนความร้อนทนกระแสได้ดีอยู่นะครับ นี้สายก็จะเป็น เอ่อ เบอร์อะไร สิบ เอ ดับเบิลยูจี
สิบเอจี
นะครับ โอเค
สองร้อยยี่สิบองศา
ตัวนี้ราคาไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับเพราะแต่ตัวนี้ อ่า มาดูตัวนี้ อันนี้ตัวที่ผมซื้อมาใช้ใช้นานแล้วนะครับ ทำแบบไปหลายลูกเหมือนกันนะ ตัวนี้ที่ผมไปดูรีวิวมาก็โอเคนะครับ ดีในระดับหนึ่ง ตอนนี้ผมมาทำฉนวนหุ้มเอง การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวนี้ไหม้แล้วก็ทำการขัดหัวนะครับ ใช้ตะไบเจียแต่งหัวให้มันแหลมนิดนึงนะ แหลมพอดีใช้งานไม่แหลมมากนะ แหลมมากจะทำให้ตัวจุดที่สปอตมันคมเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งๆแบบนี้เลยมาแบบนี้ แต่ก็มีปุ่มใช้งาน แต่เวลาชาร์จไฟก็ขึ้นตรงนี้นะ ส่วนตัวนี้ชาร์จแล้วไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดู ตัวนี้มีหกเบอร์ ตัวนี้มีห้าเบอร์นะ ไซส์ก็ลองตั้งขึ้นให้ดูหน่อย ดูไซส์นะครับ ไซส์ก็ต่างกันอยู่นะ แต่ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ด้านข้างดูดีนะ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ข้างในเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมหรือ ห้า แอมป์ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจผมยังไม่รื้อดูนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาเทียบเป็นเบอร์เลยนะครับ อ่า โดยใช้นิกเกิล อ่า นิกเกิลมาดูหน่อย นิกเกิลตัวนี้จะเป็น ตัวหนาสุดเนาะ ความกว้างจะอยู่ที่
หนาสุด
สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้หนาสุด หนาสุดและใหญ่สุดที่เราใช้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้ แต่ว่าก็มาลองดู แต่ตัวนี้ก็ลองเทียบกันดูเลยนะครับ สำหรับใครที่มองมองหาในเรื่องของราคาแล้วก็อุปกรณ์ที่มองที่ใช้เพื่อการทำแบตเตอรี่นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดู อ่ะ มาลองดู เปิดเครื่อง
นี่คือเบอร์หนึ่งทั้งสอง
อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อันนี้ก็กระพริบหนึ่ง อันนี้ก็กระพริบ
หนึ่ง
อ่า อันนี้ปรับไปที่เบอร์หนึ่ง วิธีการปรับก็กดปุ่มไปเรื่อยนะครับ กดจนกระพริบหนึ่งครั้ง อ่า กดไปเรื่อย
อืม
อ่า นี่เบอร์หนึ่ง อันนี้ก็เบอร์หนึ่งนะครับ โอเค เราจะ spot ที่ตรงนี้ อ่า โอเค ลองของตัว ตัวของเราก่อน ตัวสายแดงนะ ตัวนี้ราคาตอนผมซื้อน่าจะประมาณเฉียดพันนะ ตัวนี้ นะ ก็ถือว่าแพงอยู่ ตอนนี้ถูกลงเยอะเลย นะ อาจจะเหลือสี่ห้าร้อยหกร้อยก็ลองไปค้นๆกันดูนะครับ แต่ผมใช้มาก็ใช้ได้ อ่ะ ลองเลยครับ อ่า อันนี้คือเบอร์หนึ่ง ลองฉีก ลองฉีกดู ฉีกออกจากกันดู นะครับ นี่เบอร์หนึ่งของเครื่องนี้ อ่า โอเคนะครับ กันนี้ก็จะมี อ่า มีจุดไหน อ่า ตอนนี้มีจุดทะลุลงมาชั้นล่าง ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้ ดูด้านหลังของชั้นบนหน่อย อ่า ไม่ใช่ ด้านหลังของแผ่น แผ่นบน ตัวนี้ อ่า อันนี้เบอร์หนึ่งนะ เรามาดูอีกเครื่องหนึ่ง เบอร์หนึ่งเหมือนกัน อ่า โอเค นะครับ เรา spot ลงข้างๆกัน นะ ตัวนี้เครื่อง สีตัวเคสอลูนะครับ ตัวนี้ เบอร์หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ อีกที ขออีกที อืม จับให้ดู จับไว้นะ ของโฟกัสกล้อง อีกทีหนึ่ง ซูมชัดๆกัน อ่ะ มีประกายไฟนิดนึง แต่ไม่ติดเลยนะ โอ้โห อันนี้ อันนี้เบอร์หนึ่งนะ อ่ะ ลองปรับตัวนั้นขึ้นเป็นเบอร์ เบอร์สอง อ่า แป๊บแป๊บหนึ่งสอง อ่ะ เบอร์สอง นะ เอาไปเหรอ ไปเหรอ
ไปแล้วครับไปแล้ว
โอเค ฮะ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด อ่ะ เบอร์สาม ไม่มี ไม่มีติดเลย ฮะ กดเล่นแน่น กดลง ไม่ติด เบอร์สี่ อ่ะ ขอเบอร์สี่หน่อย เอาเบอร์สุดเลยอ่ะ เบอร์สุด เบอร์ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ อ่า ลองดูดู อ่า มีควันนิดนึง อ่ะ ติดไหม ติดไหม ดึง โอ
ติดนิดหน่อ้ย
ไม่มีรอย ลงข้างล่างไหม โอเค
ไม่ติด
ไม่ติดเลย อ่ะ ทีนี้เราปรับเป็นเบอร์ ตัวนี้ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใช้กับนิกเกิล ศูนย์จุดสอง ไม่ได้เลย นะ อาจจะต้องดูว่าที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จะพอไหวไหมนะครับ ตัวนี้ มันขอบเขตการใช้งานเขาน่าจะนะ ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้มาเป็นเบอร์ เอาเป็นที่เบอร์ อ่า เบอร์สามมา เบอร์กลางๆ หนึ่ง เดี๋ยวดูกระพริบหน่อย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค เบอร์สาม ปึ๊บ อ่า ลองฉีก อ่า ประมาณหนึ่งนะ อีก แล้วแต่ไปไปก็ได้ อ่า ไป ไปไป เดี๋ยวลองฉีกเลย แป๊บ อ่า ค่อนข้างแน่นขึ้นนะ แน่นขึ้นนะ ต่อไปเป็นเบอร์
สี่
เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์ห้า อ่า เบอร์ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่า มีควัน อ่า ดึง ลองดึง ลองดึง มีควัน ควันเยอะขึ้นนะ อ่า ก็ ก็ยังไม่ติดแน่นนะ เบอร์หก อ่า เบอร์หก โอเค ข้างๆกันไป กด กดลง อ่า เบอร์หกนี่ อ่ะ ลองฉีกดู อ่า ก็แน่นขึ้นมา แต่ก็ระดับนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ มันก็คือยังใช้งานไม่ได้ นั้นของตัวเนี้ยที่นิกเกิล ศูนย์จุดสอง เนี่ย ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้งานก็คือที่ใช้งานได้ดีเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ลงไป ความหนาตัวนี้นะครับ เพราะเอิญว่าตัวเวอร์เนียดิจิตอลเรามีปัญหานะครับ ผ่านหมด
ที่ฉีกอยู่
ฉีกได้ไหม spot หลายที
ไม่ได้
เออ ได้นะ อันนี้ใช้งานได้นะ spot ได้หลายทีก็โอเคอยู่นะ
ฉีกไม่ได้แล้ว
อ่า นี่ฉีกไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรา spot ไปทั้งหมดอูดร้อนนะ
ร้อน
สอง เอ่อ สอง สี่ ห้า เอ่อ ห้าทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ระดับหนึ่ง เดี๋ยวลองขั้วแบตมา เอาแบตตัวสีม่วงนะ แบตตัวสีม่วง ตัวสีม่วงนะ อ่า สีม่วง
ตัวนี้มัน
สีม่วงของ อ่า ตัวนั้นมา เอามาลองอัด อัดตัวนี้ใส่ดู ตัวสีม่วง อ่า มาดู มาลองดูนะครับ คือจะลองให้ดูว่าจะอยู่ไหมนะครับ โดย spot ที่ ที่แบตตัวนี้เลยนะครับ อ่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะมีความหนาที่ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสอง แต่มาลองดู ศูนย์จุดสอง กับขั้วแบตโดยตรงนะ เรา spot ไปสัก สี่ที อ่า สี่ที เบอร์หกนะ โอเค พอลองดึง ลองดึงให้ดู อ่าออกง่ายเลยเห็นไหม นะครับ อ่าลองที่ขั้วบวกมาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้า เห็นไหม นะครับ ก็คือ อ่ากดกดด้วยนะโอเค อ่าสักสี่ที อ่าลองดึง ลองดึง อ่าออกง่ายเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ที่ขั้วแบตก็เป็นรอย แต่ก็ยังเรียบดีนะมัน อันนี้ก็มีมีมีบ้างนะครับมีสะเก็ดบ้าง ตอนนี้ก็ เป็นรอยนะครับนั้น ที่เราลอง spot กับแผ่นนิกเกิลเนี่ยนะครับด้วยกันเนี่ยมันมันจะสามารถละลายติดกันได้เนื่องจากความหนาของนิกเกิล ที่ ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสอง แต่ว่าตัวนี้จะหนานะเพราะ ตัวนี้ ไม่เหมาะเลยแต่พอเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยที่มีความกว้างเท่าไหร่ก็ตามนะครับใช้งานได้นะครับ มันตัวนี้เหมาะกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ลงมาแต่ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง จะได้ไหมไม่แน่ใจก็ ก็ลองตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมว่า ก็ไม่น่า work เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะได้แต่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไม่ได้หรอกตัวนี้ นะครับตัวที่เราเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็สำหรับคนที่มองหานะครับเราก็เอามาให้ดูนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างตัวนี้ นะที่เราใช้มาน่าจะร่วมสามปีแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละตัวนี้ราคาก็ อยู่ที่หกร้อย หกร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ต้องลองดูหน้าตาของตัวนี้หน่อย นะครับอันนี้ก็เคยเล็งๆไว้อยู่นะ แต่แต่พอเห็นตัวนี้เอ้ยมันดูแบบ
มีแต่ใกล้เคียง
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานได้ดีนะถ้าเทียบในสเปค
มีแต่ใกล้เคียง
อ่าตัวนี้ใกล้เคียงมากนะครับตัวนี้ใกล้เคียงแต่ว่า หัวเขาเปื่อยเป็นมียี่ห้อนะ ยี่ห้อเดียวกันไหมตัวนี้ไม่มียี่ห้อนะแต่ว่าเหมือนก๊อปก๊อปปี้นะ
ไม่มีไม่มียี่ห้อ
ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นงานก๊อปของของรุ่นอย่างเงี้ย
นี่สายบวกลบ
นะครับไม่ดูนะยี่ห้อตัวนี้อาจจะทำขึ้นมาได้ นะแต่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนงานก๊อปของอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าก๊อปหรือไม่ก๊อปแต่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้งานที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคกับงาน spot ซึ่งแบต ไซส์นี้นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอเคนะ กระแสเพียงพอกับจักรยานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เกินนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับส่วน ศูนย์จุดสอง ก็ ก็ดีขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นใครที่มอง อุปกรณ์พวกนี้ก็ลองดูขอบเขตงานใช้งานของเรานะครับ
นี่นะ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองดู
นี่ เก้าร้อย
โอ้ เก้าร้อยเหรอ อ่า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 
อ๋อหายแล้ว
อ่าเก้าร้อยโอ้เก้าร้อยนะแพงกว่า
เก้าร้อยสี่สิบสี่บาท
แพงกว่าตัวนี้นะ นะ นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนงานก็ดูดูแจ็คดูรูอะไรงานเนื้องานไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีแต่ผมว่าแค่เบอร์หนึ่งก็แรงกว่าเบอร์เบอร์ห้าแล้วอะนะครับ แค่เบอร์หนึ่งตัวนี้แรงกว่าเบอร์ห้านะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูว่าขอบเขตการใช้งานของเราประมาณไหนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ มีตัวเปรียบเทียบมีข้อมูลให้ประมาณนี้นะครับ